อันนี้ มาแก้ระบบไฟนะครับอันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ ครับอันนี้เจ้าของ อันนี้เจ้าของ อันนี้มาเปิดรอบที่ 1,300นะครับ1,300อันนี้ กลับทางได้เลยครับ กลับซ้ายกลับขวาได้เหมือนไฟ380เลย แล้วก็อันนี้รอบ2,000นะครับ รอบ2,000รอบ2,000หมุนทุกรอบครับรับประกันเลย โอเคไหมช่างหมุนทุกรอบ
โอเคผ่าน
หมุนทุกรอบครับ จ็อกก็ใช้ได้ปกติ กลับซ้ายกลับขวาได้เลย เหมือน380เลยครับ